สวัสดีค่ะพี่น้องแฟนเพจสาวธิดาพรค่ะ มาได้ค่ะพี่น้องกินข้าวคือเก่าค่ะ <laughs> ข้าวกับปลาแดก <laughs> เบิ่งอันปลาค่อ ปลาค่อแดดเดียวไหมค่ะ ปลาค่อปลาขอนนี่ไหมพี่น้อง นี่นี่นี่ ปลาค่อขอน ตัวน้อยๆ เอามาเฮ็ดเป็นปลาค่อแดดเดียว อันนี้เป็นแจ่วปลาแดก อันนี้เป็นแจ่วบักกอกค่ะ มันสิเป็นหวานๆ กินได้เบิดค่ะ ยามนี้ค่ะพี่น้อง มันจะเป็นยามปลาขอน เฮาไปเอาปลาขอน มันสิได้ปลาน้อยๆ จั่งซี้ล่ะ ปลาลงตงแหม ยามปลาลง แล้วก็มีซี้นแห้ง ซี้นแห้ง หน้านี้ค่ะ เป็นหน้าถนอมอาหารค่ะ เฮาเอาปลาไปตากแดด เอาซี้นไปตากแดด เขาบายซี้น แล้วว่าแนวมักที่สุด <laughs> แจ่วปลาแดกค่ะ ของมัก แซ่บขนาดเลย ฉีกเป็นตอนเป็นตอน อ่ะ พี่น้อง กินผัดกับ ปลา ปลาขอน อุ๊ย ปลารส เอามึงปลารส อยากพาสิบายเขา เนี่ย ปิ้งปลารส ปลารสซุมนี้มันสิอยู่นำอันแกไฮ่นานะคะพี่น้อง แต่ว่าส่วนมากมันสิมีปลาค่อน้อยให้